สวดมนต์เฉยๆอาจไม่พอถ้าอยากปลดกรรมแก้ดวงชีวิตติดขัดลองครบ3อย่างนี้แล้วคุณจะเข้าใจพลังบุญของจริง 1. ทำบุญปล่อยสัตว์ วิธีทำบุญปล่อยสัตว์แบบสายมู 1. เลือกสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ไม่ควรซื้อจากร้านที่ขายเพื่อให้ปล่อย 2. ตั้งจิตอธิษฐานก่อนปล่อยโดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าชื่อ ชื่อนามสกุล เกิดวันที่ ขอปล่อยท่านทั้งหลายให้เป็นอิสระ ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าพ้นเคราะห์กรรม โรคภัยทั้งหลายจงหายไปขอให้ชีวิตราบรื่นสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองเทอญ 3. แผ่เมตตาและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย สัตว์ที่ควรปล่อยและความหมายมงคล 1. ปลาไหล ความหมาย ให้ชีวิต ลื่นไหล ไม่มีติดขัดผ่านอุปสรรคได้ง่าย เหมาะกับคนที่เจอเรื่องยุ่งยากติดขัดในงานหรือเงิน 2. ปลาดุก ความหมาย ป้องกันภัยอันตรายขจัดศัตรูให้รอดพ้นจากความเดือดร้อน เหมาะกับคนที่รู้สึกมีคนคิดร้ายหรือเจอปัญหารอบด้าน 3. ปลาช่อน ความหมาย เสริมความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานก้าวหน้า เหมาะกับคนทำงานอยากเลื่อนขั้นหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ 4. เต่า ความหมาย อายุยืนสุขภาพดีชีวิตมั่นคง เหมาะกับคนที่ป่วยบ่อยหรือมีผู้สูงอายุในบ้าน 5. นก ความหมาย ปลดปล่อยกรรมเก่าเสริมโชคลาภเสริมอิสรภาพ เหมาะกับคนที่รู้สึกติดขัดโดนกดดันหรืออยากเปลี่ยนชีวิต 6. กบเขียด ความหมาย เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมคนรักคนเมตตา เหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับคนเช่นค้าขายงานบริการหรือสายบันเทิง เคล็ดลับการปล่อยสัตว์ให้ได้บุญแรง สายมูต้องรู้ ปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าหรือจับมาขาย อย่าปล่อยแบบวนเวียนทำบุญ เพราะจะไม่ได้บุญเต็ม อธิษฐานก่อนปล่อยขอให้ผลบุญนี้ช่วยให้พ้นเคราะห์ เสริมสุขภาพหรือสิ่งที่ต้องการ สุดท้ายควรแผ่เมตตาและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อปลดปล่อยกรรมเก่า ทำบุญถูกวิธีเท่ากับมูได้ผลจริง ใครที่ดวงตกหรือรู้สึกชีวิตไม่เป็นอย่างใจ ลองเริ่มที่การปล่อยสัตว์สักครั้ง แล้วสังเกตชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น 2. ถวายสังฆทานยาหรือเวชภัณฑ์ แนะนำ เตรียมชุดยาหรือบริจาคเวชภัณฑ์ให้โรงพยาบาลสงฆ์หรือผู้ยากไร้ ผลบุญ เสริมดวงด้านสุขภาพ ขจัดโรคภัย เสริมอายุวัฒนะ ถวายสังฆทานยาหรือเวชภัณฑ์เสริมสุขภาพ แก้เคราะห์สายมูต้องรู้ ถวายสังฆทานยาคืออะไร คือการจัดสิ่งของที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ เช่นยาสามัญประจำบ้านเวชภัณฑ์หรือของใช้สำหรับการรักษาพยาบาล แล้วนำไปถวายวัดโรงพยาบาลสงฆ์หรือสถานปฏิบัติธรรม ตัวอย่างของในสังฆทานยา ยาพาราเซตามอล ยาแก้ปวดลดไข้ ยาแก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาว ยาแก้ไอ สำลีแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย พลาสเตอร์ ยาถุงมือ ยางเทอร์โมมิเตอร์ น้ำเกลือล้างแผลผ้าก๊อซ แนะนำให้หลีกเลี่ยง ชุดสังฆทานสำเร็จรูปที่ไม่มีคุณภาพ เสริมสุขภาพแข็งแรงอายุยืนเจ็บป่วยน้อยลง แก้เคราะห์กรรมผ่อนหนักเป็นเบาเคราะห์ภัยเบาบางลง ปลดหนี้เวรกรรมเจอทางออกจากปัญหาเรื้อรัง เสริมบุญให้ญาติผู้ล่วงลับส่งผลดีต่อกรรมของตนและวงตระกูล คาถาอธิษฐานก่อนถวาย ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอถวายเวชภัณฑ์นี้เพื่อประโยชน์ต่อพระสงฆ์ และเพื่อให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นเคราะห์ภัยเสริมสุขภาพพลังกายพลังใจและอายุยืนด้วยเทอญ สายมูที่แท้เท่ากับต้องมูแบบมีบุญด้วย การถวายสังฆทานยาถือเป็นการมูแบบเงียบๆแต่ส่งผลแรงมาก โดยเฉพาะถ้าทำบ่อยๆ จะรู้สึกว่าชีวิตโล่งเบาและดีขึ้น อย่างน่าประหลาดใจ อานิสงส์และพลังมูจากการถวายสังฆทานยาและเวชภัณฑ์ ในช่วงที่ดวงตกเจ็บป่วยหรือรู้สึกว่าชีวิตกำลังมีเคราะห์ หนึ่งในวิธีแก้กรรมที่เห็นผลชัดทางสายบุญ และเป็นเคล็ดลับที่สายมูตัวจริง นิยมทำกันก็คือการถวายสังฆทานยาหรือเวชภัณฑ์ แม้จะดูเรียบง่ายแต่เชื่อหรือไม่ว่าบุญชนิดนี้มีพลังมูที่ลึกซึ้งและแรงมาก โดยเฉพาะกับสุขภาพชีวิตและชะตา 1. เสริมสุขภาพอายุยืนโรคภัยเบาบาง การถวายยาให้พระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรม เป็นการช่วยให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ขาดยาเวลาป่วย ผลบุญ ส่งผลให้ผู้ถวายไม่เจ็บไม่ไข้โรคเรื้อรังบรรเทาหายป่วยไวและอายุยืนยาว 2. แก้เคราะห์กรรมผ่อนหนักเป็นเบา ทุกโรคทุกเคราะห์มักมีเบื้องหลังเป็นกรรมเก่าเมื่อเราทำบุญด้วยใจเมตตาช่วยชีวิตผู้อื่นให้หายป่วย ผลบุญ กรรมหนักจะค่อยๆจางเคราะห์ร้ายจะลดลงและสิ่งร้ายจะกลายเป็นดี 3. เสริมบุญสะสมพลังบุญลึกซึ้ง สังฆทานยาถือเป็นทานบารมีที่ตรงต่อการดำรงชีวิตเพราะยาคือของจำเป็นที่ช่วยรักษาชีวิต ผลบุญ ส่งผลให้ผู้ถวายมีบุญหนุนหลังต่อเนื่อง ทำอะไรก็ราบรื่นมีแรงใจมีคนเมตตา 4. ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรปลดล็อกทางกรรม หากเราตั้งจิตอุทิศส่วนบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง โดยเฉพาะเจ้ากรรมที่เกี่ยวกับโรคภัย ผลบุญ พลังแค้นจะคลายกรรมผูกพันจะเบาบางและชีวิตจะเปลี่ยนจากติดขัดเป็นโล่งโปร่ง 5. เสริมดวงชะตาชีวิตดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลายคนที่ถวายสังฆทานยาเป็นประจำ มักสังเกตได้ว่าชีวิตเริ่มนิ่งขึ้นปัญหาน้อยลง ผลบุญ เสริมโชคลาภเมตตาการงานดีขึ้น และมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเวลาคับขัน ถวายยาเท่ากับถวายชีวิต ช่วยผู้อื่นหายเจ็บเท่ากับผลบุญส่งกลับมารักษาชีวิตเราเช่นกัน 3. สวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำ แนะนำ สวดบทพาหุงมหากาหรือชินบัญชรแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ผลบุญ ช่วยปลดปล่อยกรรมเก่าให้สิ่งไม่ดีคลี่คลายและดึงดูดสิ่งดีเข้ามา สวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำเสริมพลังชีวิตแบบสายมู หากคุณรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ติดขัด เจอแต่เรื่องไม่ดีปัญหารุมเร้าแบบไม่มีเหตุผลอาจไม่ใช่แค่ดวงตก แต่คือพลังกรรมเก่าที่ส่งผลอยู่แบบเงียบๆ หนึ่งในวิธี สายมูเบื้องลึก ที่ได้ผลจริงคือสวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำเป็นชุดพลังบุญที่ทั้งช่วยแก้กรรมเก่า และเปิดทางให้สิ่งดีสิ่งดีไหลเข้ามาในชีวิต 1. สวดมนต์เปิดพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง การสวดมนต์ไม่ใช่แค่ท่องบทแต่เป็นการฝึกจิตให้สงบดึงพลังบวกและสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พาหุงมหากาป้องกันภัยเสริมเมตตา ชินบัญชรคุ้มครองดวงชะตา มหากรุณาธารณีสูตรปลดปล่อยกรรมลึก แนะนำสำหรับคนเจอเคราะห์หนัก เคล็ดลับมู สวดทุกวันตอนเช้าหรือก่อนนอนอย่างน้อยวันละ1บท 2. แผ่เมตตาปลดปล่อยกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร หลังสวดมนต์ควรตั้งจิตแผ่เมตตาด้วยคำพูดเรียบง่าย แต่แรงพลังสูงเช่น ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ภพใดขอจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าขอให้ท่านพ้นทุกข์พ้นเวรแล้วจงอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด ผลมูทำให้เจ้ากรรมนายเวรปล่อยจากการผูกกรรมชีวิตจะคลี่คลายอย่างไม่รู้ตัว 3. กรวดน้ำส่งบุญให้ทั่วถึงเชื่อมพลังฟ้าดิน หลังแผ่เมตตาให้กรวดน้ำด้วยน้ำสะอาดโดยอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัวบรรพบุรุษและสรรพชีวิตทั้งหลายขอจงได้รับบุญนี้และโปรดเมตตาช่วยเปิดทางให้ชีวิตข้าพเจ้าราบรื่น พ้นเคราะห์มีแต่โชคดีเข้ามาโดยเร็วด้วยเทอญ เคล็ดมูเสริม กรวดน้ำลงโคนต้นไม้ใหญ่หรือดินที่สงบเพื่อเชื่อมบุญให้ถึงธาตุธรรมชาติ สวดมนต์เท่ากับปรับจิต แผ่เมตตาเท่ากับปลดกรรม กรวดน้ำเท่ากับส่งบุญถึงมือผู้รับ ครบ3อย่างนี้ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นทันตา